ชีวิตในครัวของพลมีความสุขมากครับ เพราะว่าพลสนุกกับการทำอาหาร นอกจากอุปกรณ์เครื่องครัวของเราเนี่ยต้องมีความพร้อม วัตถุดิบต้องสดใหม่ครับ ที่สำคัญ น้ำที่เราใช้ต้องสะอาดและก็มีคุณภาพด้วยครับ และเดี๋ยววันนี้นะครับพลจะทำคิมบับครับคำว่าคิมเนี่ยแปลว่าสาหร่าย ส่วนบับหมายถึงข้าวที่หุงสุกเรียบร้อยแล้ว เมื่อมารวมกันคิมบับก็หมายความว่าข้าวห่อสาหร่ายสไตล์เกาหลี ซึ่งเป็นสตรีทฟู้ดยอดนิยมนั่นเองครับ โดยที่พลจะมีเจ้าเครื่องกรองน้ำ GRACIE จาก Coway ครับ เครื่องกรองน้ำเครื่องนี้ช่วยให้การทำอาหารของพลง่ายขึ้นไปอีกระดับครับ เครื่องกรองน้ำเครื่องนี้นะครับเป็นนวัตกรรมล่าสุดจาก Coway เป็นเครื่องกรองน้ำเครื่องเดียวในประเทศไทยครับ ที่สามารถปรับอุณหภูมิของน้ำได้ถึง 8 ระดับด้วยกันครับ 40 50 60 70 80 และ 90 องศา แถมยังเลือกปริมาณน้ำที่เราต้องการใช้ได้ด้วยครับ เรียกว่าสามารถตอบโจทย์สำหรับความต้องการทุกคนในครอบครัวได้เลยครับ ไม่ว่าเราจะต้องการน้ำร้อนสำหรับการชงชากาแฟ ชงนม ทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือว่าทำอาหารครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องการน้ำในการซาวในการล้างแช่และต้มผักต่างๆครับ ซึ่งน้ำที่เราใช้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลยครับ เราจะต้องใช้น้ำสะอาดนะครับในการล้างผักหรือส่วนประกอบต่างๆ ที่เราใช้ในการทำอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีของเราครับ เครื่องนี้นะครับมีระบบ RO แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่ช่วยปรับน้ำให้บริสุทธิ์เหมาะกับการบริโภคครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีระบบ UV Sterilization ที่ช่วยฆ่าเชื้อบริเวณหัวจ่ายน้ำหลังจากการกดน้ำทุกครั้งด้วยครับ ในการหุงข้าวเราจะซาวข้าวจนน้ำใสดี นำข้าวสารใส่หม้อ เติมน้ำ แช่เป็นเวลา 15 นาทีครับ หลังจากนั้นก็นำไปตั้งไฟอีก 8 นาที ยกออกมาพัก 20 นาที ก่อนที่จะเปิดฝาหม้อ ถ่ายข้าวออกมาแล้วปรุงด้วยเกลือกับน้ำมันงาเล็กน้อย หลังจากนั้นก็พักให้เย็นลงครับคลุมผ้าเพื่อไม่ให้ข้าวแห้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของบับนะครับ หรือข้าวหุงสุกนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบอื่นๆกัน เริ่มจากผักบวยเล้งเลยครับ ตรงนี้นะครับคือฟังก์ชันที่พลชอบมากๆเลยครับเราสามารถจะกำหนดปริมาณของน้ำที่เราต้องการใช้ได้ครับในกรณีนี้พลใช้น้ำเย็นนะครับแต่สำหรับน้ำร้อนนะครับเขาจะมีปุ่มกดล็อกเพื่อรักษาความปลอดภัยครับสำหรับเด็กแล้วก็คนชรานะครับในกรณีที่อาจจะไปเผลอกดทำให้เกิดอุบัติเหตุได้สร้างความปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับครับ เตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนที่เหลือไม่มีอะไรมากแล้วครับก็จะมีดันมูจิมีอวงมีใบงาแล้วก็สาหร่ายห่อข้าวแต่ว่าตอนนี้หิวน้ำมากเลยครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับเพราะว่านี่คืออีกหนึ่งฟังก์ชันที่พลชอบนะครับโดยที่เราสามารถตั้งค่าเมนูโปรดของเราไว้ได้ถึง3เมนูด้วยกันครับอย่างพลเป็นคนที่ชอบดื่มชาเราก็จะเซตตั้งเมนูของชาไว้โดยที่แต่ละครั้งเนี่ยครับเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมากดเลือกปริมาณน้ำหรืออุณหภูมิน้ำอีกต่อไปกดปุ่มเดียวจบเลยครับ อย่างคนที่ทำอาหารบ่อยๆนะครับมีความจำเป็นในการต้องการใช้น้ำร้อนเนี่ยครับเราก็สามารถตั้งค่าไว้เลยนะครับว่าเราชอบใช้น้ำที่อุณหภูมิไหนระดับปริมาณเท่าไหร่นะครับมาถึงกดปุ่มเดียวจบครับอย่างพลเนี่ยครับเซตไว้เรียบร้อยเลยทั้ง3เมนูแล้วครับ ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังเลยครับที่เลือก Coway GRACIE มาใช้ยกให้เป็นผู้ช่วยอันดับหนึ่งในครัวของพลเลยครับพลเชื่อเลยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆนะครับได้มีเจ้าเครื่องนี้ไปติดตั้งอยู่ที่บ้านคนในครอบครัวจะ happy มากครับเพราะว่าเครื่องนี้ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายจริงๆครับใครจะใช้น้ำแบบไหนดื่มน้ำแบบไหนนะครับก็สะดวกแถมมั่นใจได้เลยครับในเรื่องของความสะอาดและถ้าหาก Subscribe นะครับยิ่งคุ้มครับจะมีทีมงานเข้ามาดูแลทำความสะอาดเครื่องทุก2เดือนเปลี่ยนไส้กรองทุก4เดือนเสียซ่อมฟรีอะไรก็ฟรีเรียกว่าดูแลกันไปยาวๆเลยครับ5ปี หลังจากที่ใช้ Coway GRACIE ตัวนี้นะครับมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเรามั่นใจอะว่าน้ำที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยมันสะอาดจริงๆครับแถมยิ่งไปกว่านั้นนะครับการทำงานของพลในครัวเนี่ยก็รู้สึกว่าสะดวกและก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วยครับ